สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ใหญ่เภามาแล้วพี่น้องเอ้ย มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาแบบบ่คาดบ่ฝันเลยพี่น้องเอ้ย น้ำแดงบูดินแห้งขึ้นมาจังได๋บาดนี้ เป็นตางึดตางอ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่บ่มีน้ำ แต่ว่าไฮ่ใต้กันมีน้ำอยู่นา บาดทีนี้น้ำมันมาในห้วย ห้วยบ่เคยมีน้ำ ว่าแต่น้ำมันดันกันขึ้นมาแหมพี่น้อง จักว่ามาจังได๋ ฝนตกแต่หลายมื้อน้ำฮอกมาฮอด บ่ฮู้จักว่าน้ำมา แต่ว่าที่แน่ๆล่ะพี่น้อง คันน้ำมาแบบนี้แม่ใหญ่เภาพลาดบ่ได้ แถมแถมแทน งวกมาทางนี้ แม่ใหญ่เภากับเฒ่าแก่น้อยกำลังยกสะดุ้ง <laughs> ยกได้หลายบาดอะพี่น้อง เฮาก็สิถืก เนี่ย เฮาก็สิถืก ได้จักโตแล้วแม่ใหญ่
หลายโตแล้ว หลายโตแล้ว
หลายโตแล้วว่าซั่น เอายกขึ้นดู ตึงตัง คึบ เป็นไดบาดนี้
บ่ถืกบ่อนมาอย่างดี
เอา
มันอันนั้น มันบ่อยู่ปลาซิว
โอ้ ปลาซิว
เดี๋ยว มันจะขาด
พุ้น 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 มันสับตาอยู่พุ้น
เอ้ย พุ้น สับอยู่ทางใด โอ้ย ปลากระเลิด
ปลากระเลิดสับตา
ปลากระเลิด ปลากระเลิด
เออ เป็นปลาน้อยเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถืก มันตื่นน้ำ มันตื่นน้ำ อู้หู เฒ่าแก่น้อยสนุกเล่นน้ำคักเนาะเจ้านี่
ไหลขึ้นหลายเทื่อเลย
ไหลขึ้นหลายเทื่อแล้วว่าซั่น <laughs> เป็นของมัก
ปลาจังซี่ล่ะนี่ ได้หลายเติบแล้ว
โอ้ ได้หลายเติบแล้วว่าซั่น เอา คลิปนี้เบิ่งแม่ใหญ่เภายกสะดุ้งพี่น้อง เดือนละครั้ง น้ำมายามใดแม่ใหญ่เภาม่วนกว่าหมู่โลด
<laughs>
ข้าวบ่กินก็ได้ว่าแต่ได้ยกสะดุ้ง เอา แม่ใหญ่เภาเอาขึ้นโคกขาหนึ่ง
เอ้ย
พุ้นแหม เอาถอยลงมาอีกบ่ได้ติ
เอาจักแล้วมันสิไป
เอาลงมาอีก
อยู่หั่นล่ะซะก่อน เด้ บาดเป็นจักบาทก่อนแม่เนาะ
เอาซั่นนะ เอาเบิ่งแม่ใหญ่เภายกสะดุ้งพี่น้อง คลิปนี้ เอา ตึงตัง ฮืด เอ้ย มีอะไรไหม
โอ้ย
ปลาซิวพุ่นน่ะ
เพิ่นรอดออกเบิดแล้วปลาซิวอะ เออ ปลาซิวน้อยรอดออก เอา ปลาซิวก็เอา
เอาตัว เออ ยังถืกเอาเบิดไง
โอ้ เออ เอาลง
แต่ว่ามันอยู่ดัง
โอ้ ยกสะดุ้งนี่เนาะ บรรยากาศยกสะดุ้ง น้ำไหลเข้าป่าอ้อยป่านี่เลยพี่น้อง น้ำอ้วนจั่วเลยฝั่งพุ้นเต็มไปเบิดเอาโลดเลย จะพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งจักบาดก่อน ให้แม่ใหญ่เภายกสะดุ้งถ่าอยู่นี่ เปิ้นมาพี่น้อง ป๊าดตัวนั้น สะออน ปลาบ่อนมิบมับมิบมับมิบมับอยู่พี่น้อง พวกปลาซิว ปลาขี้เดิด ปลานี่เฮานี่น่ะ นี่ครับ เปิ้น บ่อนมิบมับมิบมับมิบมับ พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่มีปลาใหญ่ เพิ่นน่ะ ปลาซิวแม่ขึ้นหัวเป็นกำๆอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับพี่น้อง น้ำแดงมาจังซี่ก็ยกสะดุ้ง หาใส่เบ็ดพุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด ปลาซิวแม่ เอ้า ปลาซิวมันไหลเข้าในไฮ่นาไฮ่นี่ตัวนี้พี่น้อง ผมมาอัดน้ำไว้ ข้าวมันยังน้อยอยู่ ย่านข้าวมันเปื่อย ปะโถ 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 ปลาซิวมาท่อกันพี่น้อง ปลาซิวมาท่อกัน อู้ ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ โอ้ย ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือด โอ้ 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 ปลาขี้เดือดนี่พี่น้อง อึ๊บ นั่น เออ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือด บึนเข้าไปในท่อ <laughs> บึนเข้าไปในท่อให้พี่น้อง เอาได้สองตัว เอ้า แม่ใหญ่กำลังเอาตั้งแต่ <laughs> กลับไปหาแม่ไปบอกแม่ใหญ่เภากันพี่น้อง
ตั้งลงดิ
ฮะ
เอาก็ตั้งลงเด้อ
ไปได้สองตัวแม่ มันสิบืนอยู่ท่อ
เอาว่าหนึ่งถืกสามตัวเนาะ
เด้อ เอา
ปลากระเดิด
กุ้ง โอ้ย กุ้งตัวนึง
ใส่
ได้ฮอดกุ้ง
โอ้ย
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นบ่เนาะพี่น้องข่อย เออ ได้หลายตัวเติบเลยเนาะ เออ ได้หลายตัวเติบเลยแม่ใหญ่เภา
ได้จังได้ ก็บางคนกวนน้ำเนี่ย
เออ เอาไปบอลมาอีกแล้ว บอล อ่ะ เอาลงไป เอาลงไปลูก
ก็บางคนกวนน้ำไม่ทันนะพ่อ
ก็อยากเล่นเว้ย
โอ้ยเนาะ เอายก
ในปลาขี้เดือดเข้าไป
คึบ เฮ้ย โอ้ โถ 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 บาดนี้แม่ โอ้ ปลา ได้สาม สี่ตัว โอ้ โถ ได้สี่พี่น้อง ได้สี่ <laughs> บาดนี้ได้สี่ เอาของมา โอ้ยเนาะ
ปานนั้นว่าหลากวนปานนั้น
เออ ได้สี่
แต่ว่ากวนมันก็บ่ได้อยู่
เออ ไม่แต้มเจ้าของยกบ่หมานน่ะ เอ้ย มาหาว่าคนกวน เอา ได้สี่ไว้บาดนี้พี่น้อง เอา พอได้กินอยู่ตัวนี้ เอาให้ได้กินเด้อ ให้ได้แล้วแลงแล้วง่ายเด้อ
ว้าย
เก็บ เออ เอาลงกำๆ เนี่ย แน่นอนขนาดได้ไหมเนี่ยพ่อ
ปานนั้นว่าหลากวนน้ำเบิ่งแน่ มันสิมาจังได๋เนาะ
ก็กวนอีหลีนั่นล่ะ
กระโดดกระโดดต่อมลงใหญ่เนาะ
<laughs> มันกำลังบอนมากพุ่น มันไปบืนอยู่ท่อพุ่น พุ่นอยู่ไฮ่นา มันปลาซิวหลายหลาย
แม่น ปลาซิวหลายอีหลีเนาะ
คันว่ามีเขาก็ย่องแล้ว
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้น้ำแม่งได้สิออกจากเขาบัดนี้
เดี๋ยวก็บก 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 เดี๋ยวก็บก
เขาน้อยๆ นึงเนาะ เขาหอกระแทงนอขึ้น พ่อปิลินี่นะ
<laughs> บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ลมเย็นโอ้ย
ตัดหญ้าไว้ให้แล้วนี่ มันกำลังโป่งขึ้นก้อน แม่น เขาเลยนี่หญ้าน่ะ
นี่ครับ ลมเย็นดีๆ เอาเบิ่งบรรยากาศแม่เภายกสะดุ้งนะครับพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันมื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานของพี่ของน้องเฮา พี่น้องเฮาโชคหมานเด้อ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ อ่ะ ติดตาม เพิ่มเป็นไดบาดนี้
บ่มีหยังเลย
ตีงยุบยับยุบยับ
นั่นไง
ไม่มีไร
บ่มีแต่อีกู
<laughs> ลงจมลงเยก
เอายัดอีกโอ๊ะ
นั่นนั่น เออ ขาสะดุ้งแล้ว <laughs> ฮึบ นี่
ได้แต่อีกรุ้ง
จมลงไว้
ผู้ใดปานบ่
หนึ่ง สอง สาม
ฮึบ ยกแล้วพี่น้อง ตึงตัง ฮึ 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 ถืกปลาขี้เดือดแล้ว <laughs> เอ้า บาดนี้ถืกปลาขี้เดือด <laughs>
กับปลาซิว
เออ เอา แม่ใหญ่เภาหมานของเราอยู่เด้ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ เอาถืกตากันอีกซะ <laughs> จุ่มลง แคมแคมแคม
โอ้ย ลม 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 ลมดีดีเนาะ
เออ มันเย็นดี จุ่มลงนี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านเฮา อาบน้ำมาหายกสะดุ้งเล่นจั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ซ้ำได้พ้อพี่น้องนะครับ มื้อม่วนก็ม่วน มื้อเมื่อยก็เมื่อย มื้อนี้เป็นมื้อเมื่อยแม่ใหญ่เภาพี่น้อง
บ่เมื่อยดอก บ่เมื่อย
อ๋อ แนวมักบ่เมื่อย เอาขึ้นให้ลูกหล่ะ
เอานั้น
เออ เอาขึ้น เอา ถามว่าเฮายกอีกพี่น้อง ยก ฮืด ได้ลุ้น ได้ลุ้น เป็นได เอ้า มาจั่งใดนี่ มานี่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โถ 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 โอ้โถ คือฟุกแท้บาดนี่ โอ้ ปลา เดี๋ยว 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 ปลาหยังกันนี่
ตะเพียน
ปื๊ด ปลาตะเพียนพี่น้อง
ตะเพียน
ตะเพียน ตะเพียน
ตะเพียน ตะเพียน
โอ้ย อย่ามันเหี่ยเด้อลูก
โธ่ นี่เอาขังไว้พร้อมนี่ ปิดฝา เอาปิดฝา ปิดฝา อู้ว่าโธ่ แม่เภานี่มีแปลกๆ ว่ะ
คักบ่ คักบ่
<laughs> มาจั่งใดเหรอนี่ ปลาผู้ใดเหรอ ปลาผู้ใดเหรอ <laughs> ออกจากสาเจ้าของ เออ เอา ลัดยกเอา บ่เป็นหยัง เอา โอ้ มันม่วนอยู่เด้อล่ะพี่น้อง เบิ่งแม่เภายกสะดุ้งก็ได้ เอา ยืนถ่าแล้วพี่น้อง ท่านไก่พ่อยกไปไหม
ยืนซ้ำแหม
โอ้ ยืนซ้ำ
มันบอดมาจังว่ายก
โอ้ มา มาก็ยกกันเลย เอา ยกเบิ่งดู เอา ยกเบิ่งดู เอา ตึงตัง ฮึบ มือ ทับตาแล้ว ปลายังเหรอ
ปลาขาว ปลาขาว
ใช่ล่ะ โอ้ ตัวยืนเทิงเว้ย <laughs> เอา สั่นลงมา เออ มีหยังละบาดนี่ โอ้ย สั่นไม้ใส่ตากัน
นี่แหละ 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 นี่แหละ
เออ โอ้
ขาว ปลาขาว ปลาขาว
เออ ถือคู่บาทมาพี่น้อง บาทละโตสองโต
โตสองโตนี่
สะดุ้งน้อยจังซี่ละพี่น้อง <laughs> นี่แน่ เอาลง อ่ะ ยกบาดได้ก็ลุ้นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน นี่ครับ เอ้า ขึ้นอีกแล้ว เฮ้อ ตึงตัง ตึงตัง พุ่นสามตา โอ้ กิ่งมาแล้ว สองเมล็ด สามโต พุ่นตัวหนึ่งอยู่เทิงๆ พุ่น นี่สามพี่น้องบาดนี่
สี่เด้อ
สามสี่โตนะ
สี่โตว่าซั่นว่า
ตัวหนึ่ง
เออ สั่นลงมา สั่นลงมา
เฮ้ย ก็เก็บน้ำ เอามาใส่
ยังไงก็หลาน
เอามา นั่นน่ะ
น่ะ ยิงก็แล้ว เออ เอา เอา ยังไงก็หลาน เอา ชึบ นี่ เอาลงอีกแล้วพี่น้อง
เอามาก็สิได้
เออ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ปลายัง ปลายัง
ปลาสลิด
ฮะ
สลิดเด้อ
อุ้ย แม่นอีหลี โอ้ โถ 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 เอา แม่นพ่อได้แปลกๆ ได้ปลาสลิด ใส่ละ ใส่ละ อุ๊บ เดี๋ยว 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 ปลา ถืกปลาสลิดมาดิแม่ อ้าว โต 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 ปลาได้ฮอดปลาสลิด ปลาตะเพียนมาดิแม่พี่น้อง เอา บื้อ
เอาไปเอามาก็สิได้แล้วสวยแล้วแลงแล้วงายย้อนอยู่เด้อ
เอา เอา หลอนถืกปลาใหญ่อยู่ตัวนี้ บื้อ
พุ้นมันบ่อนมาอยู่ บ่อนมาเรื่อย
ๆ มันบ่อนมาอยู่เรื่อยๆ ว่าซั่นมัน เอา เบิ่งต่อไปพี่น้อง เอา ยกไปยกมาไปถืกของเราอีหลีอะ แบ เอา เบิ่งบาดต่อไปพี่น้อง เอา ลุ้นสิ บาดนี้ลุ้นดิ
บ่มีหยัง เชื่อแล้วบ่
อันนี้บ่มีพี่น้อง เอามีก็เอาลง
ฮะ
ใส่ โอ้นั่นดิ
โอ้ โอ้ ถืกอีกแล้ว โอ้ ถืกอีกแล้วว่ะ
มันก็ลอยลงแล้ว
เอาลง เอาลง โอ้ย กุ้งที่สิไปอยู่เนาะ
อยู่หลายตัวแล้ว
โอ้ยเนาะ เอาลง เอา บ่อนมาแล้ว ยกตึงตัง คือ
ว่าง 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 ว่าง
มวย มีแต่บ่ถืกแท้
ปลานั่น
ปลาหยัง
ปลาดุกน้อย
ใส่ โอ้ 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 เอา ปล่อยมัน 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 ปล่อยมัน
อ้าว
ยก ยก ยก
บ่ได้ยกแค่
อดซ้อนหยัง อดซ้อนบักหอย
ฮะ
อดซ้อนบักหอยเชอรี่
ห่วย อิหยังก่อน
อดซ้อนบักหอยเชอรี่
อ้าว หอยเชอรี่
นี่อยู่ ผู้ใดเต็มอยู่กับหอย
เออ บักหอยก็หลายๆ พี่น้อง มันออกจากไงน่ะ
ออกจากตุ้ม
เออ เป็นไดบาดนี่
บ่มีอยู่
ดู โอ้ ปลาตะเพียน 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 อุปา เออ เอาตะเพียนสอง ปลาสลิดหนึ่ง เอา มันจะได้ปิ้งแล้วหรือบาดนี้ เอาท่าเด้อพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาไว้ซะนี่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิ่งแม่ลำเภายกสะดุ้ง ลาวสิหมานอีกต่อไปบ่ ถ้าเบิ่งผลงาน ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ